สวัสดีตอนเช้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตื่นเช้ามามื้อนี้อากาศดีเด้อจ้าพี่น้อง ก็เลยอั่นทำความสะอาดหน้าต่างเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็จิบกาแฟ กาแฟหั้งเบิดแล้วล่ะจ้าพี่น้องจ้า อืม พอดีหมอกมันลงคักพี่น้อง ก็เลยต้องอั่นทำความสะอาด เช็ดหน้าต่างเนาะจ้าเนาะ หมอกมันแรงคักแหมจ้า มื้อนี้บรรยากาศก็บ่หนาวจ้ามื้อนี้มีแดด อากาศดีตะนายเลยมื้อนี้ ก็เลยอั่นซักผ้าเนาะจ้าเนาะ ซักผ้าก็เลยเอาผ้าไปผึ่งข้างนอกเนาะจ้าเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ลมก็บ่แรงปานใด ก็เลยอั่นเอาผ้าไปตาก ซุมื้อนี้สิตากในบ้านเนาะจ้า แต่ว่ามื้อนี้นี่ตากข้างนอกบ้านได้อยู่มื้อนี้ เพราะว่าลมบ่แรงคักเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มื้อนี้คิดว่าน่าจะออกไปข้างนอกย่างเล่นเนาะจ้าเนาะ พอดีอั่นพ่อใหญ่อั่นไปเฮ็ดงานอยู่สตอกโฮมเด้อจ้าพี่น้อง ไปเฮ็ดงานสิบมื้อย่าก็เลยว่าสิมารับอั่นไปเล่นนำอยู่บ้านว่าซั้น ก็เลยบอกย่าว่าให้มาวันเสาร์กับวันอาทิตย์ เพราะว่ามื้อนี้สิไปออกกำลังกายจ้ะ สิย่างรอบรอบเมืองเนาะจ้าเนาะ พ่อใหญ่เลยว่าคันอยากขี่อั่นรถมอเตอร์ไซค์ก็มีอยู่ในอั่นห้องเก็บของน่ะ จักรยานก็มี แต่ว่าหั้งอั่นบ่รู้จักกติกาบ้านเขาแหมพี่น้อง คันเราสิขี่รถอั่นมอเตอร์ไซค์จั่งซี้เราก็คิดเนาะ เพราะว่ามันคนละเลนแหม เขาขับเลนขวาเดะจ้าพี่น้อง บ้านเรานี่สิขับข้างซ้ายเนาะ เลนซ้ายเนาะ บ้านเขาสิอยู่ทางขวา ก็เลยบ่ทันได้กล้าขับมอเตอร์ไซค์เนาะจ้าเนาะ แม้กระทั่งจักรยานพู้นล่ะพี่น้อง บัดนี้มื้อนี้ก็เลยคิดว่าสิออกย่างเล่น ออกกำลังกายแถวรอบรอบบ้านนี่ล่ะจ้า หานั่งกินไอศกรีมเนาะจ้าเนาะ เป็นจั่งใดน้อค่ะ อากาศดีบ่อยู่เมืองไทย ประเทศลาวก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ กลับจากสวีเดนนี่สิไปเที่ยวประเทศลาวอยู่จ้าพี่น้อง ไปหากินของป่าเนาะจ้าเนาะ อยากกินไข่มดแดงแหมพี่น้อง เห็ดตะผอพวกนี้คือสิหลายอยู่ประเทศลาว มื้อนี้ก็สิได้ทำความสะอาดบ้านล่ะจ้ะพี่น้องรอบๆบ้าน แล้วก็ย่างออกข้างนอกเนาะจ้าเนาะ สูดบรรยากาศ ชมรอบๆเมืองเขาเนาะพี่น้อง พ่อใหญ่ก็โทรมาซุมื้อ เธอกินหยัง คือเลาเป็นห่วงเรื่องการกินน่ะจ้ะ ก็เลยบอกพ่อใหญ่ว่าบ่ต้องห่วงดอก อาหารไทยก็มี ถ้าอยากกินก็สั่งหรือบ่นั้นก็ย่างไปบ่เกินห้าร้อยเมตรจ้ะ บ่ไกลจากนี้ อาหารไทย ก็เลยมาทักทาย อั่น พี่น้องป้องปายซุผู้ซุคนล่ะจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้คลิปหน้าเราจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะจ้าเนาะ สุขกายสุขใจ คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกไลค์ทุกแชร์เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจกันเนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ เอาไว้คลิปหน้าเราจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะจ้าเนาะ สวัสดีจ้าพี่น้อง